สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุขุสุขคนทั่วโลกทั่วประเทศจ้าพี่น้องทำข้าวซอยหมูตุ๋นลืมตามเคยจ้ะทุกคนลืมเปิดลืมเปิดลืมเปิดคลิปลืมเปิดกล้องจ้ะ <laughs> พูดแล้วก็ไม่ได้บันทึกกล้องเนาะไม่ได้บันทึกวิดีโอเนาะก็เลยได้แบบจะเสร็จแล้วจ้ะทุกคนนี่ข้าวซอยหมูตุ๋นป้าเพิ่งจะดูหน้ากล้องว้าวลืมบันทึกภาพก็เลยได้ไม่สมบูรณ์นะจ๊ะทุกคนแค่เอาเอาน้ำเอาพริกข้าวซอยสำเร็จรูปจ้ะทุกคนมาผัดกับกะทิเนาะไม่ได้ใส่น้ำมันนะจ๊ะผัดกับกะทิแล้วก็เอาหมูตุ๋นลงไปคลุก แล้วก็จะตุ๋นต่อจ้ะทุกคน แล้วก็ปรุงรสเนาะปรุงรสตามใจชอบจ้ะทุกคนโอ้ยป้าก็เลยเดี๋ยวก็จะเอาใส่หม้อตุ๋นจ้ะทุกคนข้าวซอยหมูข้าวซอยกระดูกหมูข้าวซอยไก่มีหลายข้าวซอยแต่วันนี้เลือกทำข้าวซอยกระดูกหมูกับหมูตุ๋นนะคะทุกคนจะเป็นเนื้อตุ๋นก็ได้นะจ๊ะทุกคนแต่เขาก็จะเติมน้ำลงไปนะ <laughs> โอ้ยขี้หลงขี้ลืมทำตั้งนานไม่ได้บันทึกภาพจ้ะทุกคนเอาแค่นี้ก็พอเนาะหน้าตาดูหน้าตาเอาจากทุกคนน่ากินขนาด ใส่น้ำซุปลงไป ใส่น้ำซุปหมูตุ๋นลงไปแล้วก็คนก็ไม่สะดวกจ้ะทุกคนจะคนผัดใส่พริกแกงเสร็จป้าก็จะเอาใส่หม้อเพราะว่าจะได้เติมน้ำจ้ะทุกคน เตรียมหม้อไว้แล้วนะเดี๋ยวป้าขอตักใส่หม้อก่อนนะคะทุกคนน่ากินมากเลยแล้วก็จะปรุงรสให้อร่อยไปเลยโอ้ยเสียดายจ้ะทุกคนบันทึก <laughs> ตั้งโทรศัพท์แล้วก็ไม่ได้บันทึกจ้ะเป็นประจำคนแก่ทำอะไรก็จะประมาณนี้แหละจ้ะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ขี้หลงขี้ลืมนะคะทุกคนขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามนะจ๊ะเดี๋ยวขอเทก่อนนะคะทุกคนหรือจะตักไปเรื่อยๆก็จะช้านะน่ากินมากเลย <laughs> นี่ยังไม่เสร็จนะคะเขาไม่ค่อยเหลืองเท่าไหร่นะเพราะว่าเป็นน้ำพริกสำเร็จรูปจ้ะทุกคนไม่ได้ไม่ได้ตำเองเนาะพริกสำเร็จรูปเอามาผัดใส่กะทิให้ขึ้นมันแล้วก็ใส่หมูตุ๋นลงไปแล้วก็จะเคี่ยวต่อให้เขานุ่มจ้ะทุกคน ส่วนนี้ก็เสร็จแล้วนะจ้า ข้าวซอยจ้ะข้าวซอย น้ำข้าวซอย หมูตุ๋นกระดูกหมูตุ๋นหมูตุ๋นจะมีเนื้อด้วยมีหมูด้วย เนื้อหมูไม่ใช่เนื้อ เนื้อหมูจ้ะทุกคน อร่อยมากเลย สวยนะกินไหมคะ ถ้าใครไม่ชอบมันตรงนี้ก็ตักออกได้นะคะ เพราะว่าจะตักออกอยู่แต่ตอนนี้ยังไม่มีเวลาจ้ะทุกคนเดี๋ยวให้เขาแบบว่าลอยขึ้นมาให้ทั่วๆเนาะก็จะช้อนออกอยู่จ้ะทุกคน มันเกินไปเนาะ มันเกินไปจ้ะ ป้าไม่ได้ใส่น้ำมันนะจ๊ะไปแบบเอาน้ำพริกเขาแล้วก็กะทิอะจ้ะลงไปผัด อันนี้ก็ต้มน้ำจ้ะทุกคนจะต้มเส้น เดี๋ยวให้เขาปิดไฟให้เขาลอยน้ำมันลอยขึ้นมาก็จะตักออกจ้ะ นี่ก็ต้มน้ำก็จะต้มเส้นนี่เส้นก็จะประมาณนี้นะคะ เส้นเขาบอกว่าให้ต้ม สามถึงห้านาที เส้นแบบนี้เนาะ เขาบอกให้ต้ม ต้มน้ำให้เดือดแล้วใส่เส้นลงไปประมาณ สามถึงห้า นาทีตักขึ้น สะเด็ดน้ำหนึ่ง อะไรน้ำประมาณหนึ่งนาทีแล้วนำไป ปรุง ตามต้องการเสร็จพี่น้อง จะต้มไปนะจ๊ะทุกคน ซื้อมาเยอะมากเลยนะเนี่ยเส้นแบบนี้ แต่ต้มประมาณกำมือใหญ่ๆเลยจ้ะทุกคนถือว่ากินเยอะเนาะหลายคน นี่ตำลงไปเลยน้ำเดือดๆเขาบอกประมาณสามอุ้ย สามถึงห้านาทีหรือถ้าไม่เปื่อยเราก็ต้มนานกว่านั้นได้ค่ะชิมชิมดูก็ได้เนาะ ทำบ่อยๆก็มีประสบการณ์ชิว แล้วแต่คนนะจ๊ะทุกคน ก็จะคน ใส่ลงไปแล้วใส่น้ำเยอะๆนะจ๊ะเวลาต้มเส้น เผื่อเขาจะได้ไม่ติดกัน แล้วก็คนจ้ะคน นี่ก็คือวิธีทำข้าวซอยแบบป้านะจ๊ะ ต้มเส้น สามถึงห้านาทีว่าสั่น เห็นนะจับเวลาตามโทรศัพท์นี่แหละจ้ะ เมื่อกี้ลงไปกี่นาทีแล้วไม่รู้ลืม ตามภาษานะทุกคน คนให้เขา มันสักแป๊บหนึ่งนะจะให้เขาเส้นอ่อนดูด้วยตาก็ได้เนาะเราดูด้วยตาแล้วก็ชิมเอาก็ได้ว่าเขาพอหรือยังอาจจะทุกคน แต่เขากำหนดมามาสามถึงห้านาทีว่าสัก นี่จ้าทุกคน พอเขาสุกแล้วเขาก็จะลอยนะคะ ส่วนใหญ่บะหมี่ที่เราต้มเนาะ พอเขาสุกแล้วเขาจะลอยขึ้นมาเหนือน้ำจ้ะทุกคน แล้วเราก็ช้อนออกให้สะเด็ดน้ำนะคะ แล้วเอาไปปรุง ตามใจชอบประสัน น่าต้มเยอะมากเลย ป้าก็จะเอาขึ้นเลยนะ เดี๋ยวป้าต้องตบไว้ เพราะว่าป้าเทไม่ได้เนาะ ต้องสองมือจ้ะ นี่นะจ๊ะทุกคน เอาขึ้นเส้นขึ้นจากน้ำแล้วก็น่ากินมากเลยจ้ะทุกคน กำลังดีเลย พอเส้นเขาลอยขึ้นมาก็แสดงว่าเขาสุกนะทุกคน ต้มง่ายๆ นี่ก็รอ เอาไปปรุงเป็นอย่างอื่นก็ได้นะจ๊ะทุกคน เอาไปผัดเอาไปอะไรเงี้ย ส่วนนี้ก็คือยังไม่ได้ช้อนมันออกจ้ะทุกคน <laughs> มันมากเลยเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะมันๆอย่างนี้นะ พวกแกงโฮแกงฮังเลนะจ๊ะทุกคน ถ้าใครไม่ชอบมันแล้วก็ช้อนออกได้จ้ะทุกคน แหม แล้วก็มีเครื่องเคียงนี่ <laughs> กะทิ เครื่องเคียงเขาก็มีนี่จ้ะ หอมแดง ผักกาดดอง มะนาว พริกทอด แล้วก็หอมเจียวจ้า ผักชี ขาดอะไรอีกเนาะ ขาดหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ก็จะประมาณนี้นะจ้า เครื่องกินกับ กินกับ เส้นเขาอร่อยนะจ๊ะเจ้านี้ทุกคน เจ้านายสั่งมาเป็นสิบถุงเลยจ้ะ แบบเนี้ยสิบถุง <laughs> แบบเนี้ยเป็นสิบสิบถุงเลย เต็มเลย แห้งเก็บไว้ได้นานจ้ะทุกคน อันนี้ก็คือพริกแกง พริกแกงข้าวซอย ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้สั่งมาเหมือนกันจ้ะทุกคน สั่งมาทางไปรษณีย์ <laughs> แล้วก็มีกะทินะจ๊ะทุกคน ที่ที่เป็นเครื่องใส่ข้าวซอยเนาะ เวลาเราจะแกงเราก็ผัดกะทิกับน้ำมัน เอ้ย กับอะไร กับพริกแกงของเขาอะจ้ะ พริกแกงเขาให้ให้เข้ามัน เสร็จแล้วก็ใส่หมูตุ๋นเนื้อตุ๋น หรือว่า ไก่ก็ได้จ้ะทุกคน อร่อยนะ นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม หลงหลงลืมลืมจะเห็นกับเขาก็เลย ขอบคุณหลายๆ